ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน ความฝัน เป็นสิ่งที่ต้องสู้ไป ไม่นานเราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดก็จะได้มา ใจสู้หรือเปล่า ไหว ไหม บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีถอย ศรัทธา ไม่มีถอย
วันหนึ่ง ขณะที่หนูน้อยหมวกแดงกำลังได้เล่นกีตาร์อยู่นั้น พ่อเฒ่าก็ได้ทักเข้ามาทางเฟซบุ๊ก
หนูน้อยหมวกแดงหลานรักเอ้ย ช่วยเอาขวานมาให้พ่อเฒ่าที
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะเอาไปให้นะคะ
ขอบใจมากหลานเอ้ย
แล้วขวานอันเก่าล่ะคะ
หอกหักแล้วหลานเอ้ย
เมื่อคุยกับพ่อเฒ่าจบ หนูน้อยหมวกแดงก็รีบออกเดินทางเอาขวานไปให้พ่อเฒ่าทันที ขณะเดินทางหนูน้อยหมวกแดงก็ได้แวะพักทำธุระส่วนตัวใกล้บริเวณบ่อน้ำ
โอ๊ยปวดฉี่จังเลย แวะฉี่แถวนี้ดีกว่า อ้าว ขวานหายไปไหนเนี่ย สงสัยต้องตกลงไปในบ่อน้ำแน่เลย ทำไงดี
ทันใดนั้นเทพารักษ์ก็ปรากฏกายขึ้น แล้วถามหนูน้อยหมวกแดงว่า
หนูเป็นอะไรอ่ะทำไมถึงมานั่งร้องไห้ตรงนี้
ก็หนูทำขวานหล่นลงไปในบ่อน้ำอ่ะ ไม่รู้จะทำยังไงดี ช่วยหนูหน่อยนะคะ
ขวานในนี่ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่
ขวานทองนี่ล่ะ
ก็ไม่ใช่
ขวานฟ้านี่ล่ะ
ก็ไม่ใช่อยู่ดี อ้าว อยู่ตรงนี้นี่เอง
ตรงไหนอ่ะ
ตรงนั้นไง
อ๋อเจอแล้วสินะหนูนี่ซื่อสัตย์จริงๆเลยขนาดขวานที่ดีกว่ายังไม่เอาไปเลยและหนูจะไปต่อไหนล่ะ
เห็นไหม พอดีหนูจะเอาขวานเนี่ยไปให้พ่อเฒ่าที่หมู่บ้านข้างหน้านี้นะคะ
งั้นขอให้โชคดีนะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ลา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 อุ๊ยหล่น
ขณะที่ออกเดินทางอยู่นั้น มีหมาป่าตัวหนึ่งแอบฟังอยู่
อ่าเบลหนูน้อยคนนี้ชิมนี่ข้าต้องกินให้ได้ ต้องรีบล่วงหน้าไปก่อน แน่แน่
ทันใดนั้นเจ้าชายก็ปรากฏกายขึ้น
โอ้ ชีวิตนี้ข้าเดินแต่จิข้าเดินเจอแต่ขี้ เป็นบุญนักวันนี้ข้าเจอรองเท้าคู่นี้ข้าจะต้องหาเจ้าของรองเท้าคู่นี้ได้
<laughs>
แล้วหมาป่าก็เดินมามาพบบ้านหลังหนึ่ง
อ่า เมียว ก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อก บ้านนี้ ใช่บ้านพ่อเฒ่า ของหนูน้อยหมวกแดงหรือเปล่า เงียบ ไม่ตอบข้า ข้าจะพังบ้านไปแล้วนะ ปิ้ว วิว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  ฟิว
ไรวะ พ่อเฒ่าที่ไหน ที่นี่ไม่ใช่รีบใส่หัวไปซะ
ขอโทษที่รบกวน ไปก่อนนะจ๊ะ
ไปไป ไป
แล้วหมาป่าก็เดินต่อมาพบบ้านของพ่อเฒ่า ของหนูน้อยหมวกแดง
แบว ก๊อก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 
นี่เป็นบ้านพ่อเฒ่า
ใช่ไหม
ใช่ เจ้าเป็นใคร
แต่เจ้าเราเป็นใคร
แล้วเจ้าเราเป็นใคร
นี่ไม่คิดจะกลัวข้าบ้างเหรอ
กลัวดิ
กวนจริงๆตายซะละแก ว้าว
ในที่สุดหนูน้อยหมวกแดงก็มาถึงบ้านของพ่อเฒ่า
ก๊อกก๊อกอ๋อ สวัสดีค่ะพ่อเฒ่า หนูเอาของมาให้แล้ว นี่ค่ะ เอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้หน้าพ่อเฒ่าดูเปลี่ยนไปนะคะ
ทำไมข้าจะไม่เปลี่ยนล่ะก็ข้าคือ
หมาป่า
หยุดนะ
ตึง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  หยุดนะ เจ้าหมาป่า เย่เย่เจ้าหมาป่าข้างหลังเหรอ
เจ้าเซ่ เจ้าชาย หาเรื่องใส่ตัว ไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไป
ชิมิ
ยากดิ แต่ข้าไม่ยอมให้เจ้า ฆ่าน้องนางคนนี้เด็ดขาด
ได้ ข้าจะกินเจ้าเป็นคนแรก เอ้ เมียว เอ้ เมียวเมียว เจ้ามองตาข้าแบบนี้ คิดอะไรกับข้าหรือเปล่า เจ้าเป็นเจ้าชายนี่ อยากเพิ่มยศเป็นยอดชายไหมล่ะ
พูดงี้ เรามาสู้กันดีกว่า
ยา เอ้ ยา อ้อ อ้อ
เจ้าชายรับนี่ไป
โอ้ย
ได้แล้วไอเทม
ยา ชู
เย้เจ้าชายชนะมันแล้ว ข้าขอบคุณท่านมากนะแต่ข้าไม่รู้จะตอบแทนท่านยังไง
ไม่เป็นไรหรอก แล้วเจ้ามีแฟนยังล่ะ
มา ยัง
เจ้าเห็นตรงนั้นไหม
อะไรอ่ะ
เห็นอนาคตของเราสองคนไง
อ้า
เป็นแฟนกันนะ
ก็ได้ ฮะ ฮะ นี่ตกลงท่านเป็นเจ้าชายกบเหรอนี่ เจ้าชายรอข้าด้วย
เซ่โรงงานตั้งแต่เช้าเซ็งจังตัวยังว่าคิดแล้วมันเสลอสาบว่าจึงเจอโพดยามขับก็ปิดแล้วกินได้ก็แต่ห้าวคิดลุกทำเป็นอินบอดี้สลิมแต่มาเที่ยวกับเธอ ไม่เจอสักอย่างไม่เคยรักตัวแม่ออกมาซ่ากับเธอ สิ่งกันให้สนุกสนุกกันทั้งคืนเลย